บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ คลิปที่เก้าสิบสาม ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่เก้าสิบเจ็ด อายะห์ที่เก้าสิบเจ็ด
من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
คำแปล จงกล่าวแก่พวกเขาว่า ใครก็ตามที่เป็นศัตรูต่อยิบรีล ควรจะเข้าใจว่า โดยอนุมัติของอัลลอฮ์ เขาได้นำกุรอานมายังหัวใจของเจ้า เป็นที่ยืนยันสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาก่อนหน้ามัน และเป็นทางนำและข่าวดี สำหรับบรรดาผู้ศรัทธา อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งร้อยของประโยคที่ว่า ใครก็ตามที่เป็นศัตรูต่อยิบรีล อรรถาธิบายว่า พวกยิวมิได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายต่อท่านนบีมูฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน และบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้น แต่ยังได้พูดเสียหายแก่ยิบรีลและรอซูลของพระเจ้าด้วย พวกเขากล่าวว่า เขาเป็นศัตรูของเรา เขาไม่ได้เป็นมาลาอิกแห่งความจำเริญ แต่เป็นมาลาอิกแห่งความทุกข์ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งร้อยหนึ่งของประโยคที่ว่า ควรจะเข้าใจว่า โดยอนุมัติของอัลลอฮ์ เขาได้นำกุรอานมายังหัวใจของเจ้า อรรถาธิบายว่า เนื่องจากยิบรีลได้นำกุรอานมายังท่านนบีมุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน โดยคำบัญชาของอัลลอฮ์ ดังนั้น การดูหมิ่นยิบรีลก็คือการดูหมิ่นอัลลอฮ์ด้วยเช่นกัน อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งร้อยสองของประโยคที่ว่า ควรจะเข้าใจว่า โดยอนุมัติของอัลลอฮ์ เป็นที่ยืนยันสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาก่อนหน้ามัน อรรถาธิบายว่า นั่นคือ พวกเจ้ากล่าวร้ายยิบรีล โดยไม่มีเหตุผลมากไปกว่าอื่นใด นอกจากเพราะยิบรีลได้นำกุรอานมา ทั้งๆที่กุรอานได้ยืนยันคำสอนของคัมภีร์เตารอต ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเจ้าก็กำลังกล่าวร้ายต่อคัมภีร์ของพวกเจ้าเองด้วยเช่นกัน อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งร้อยสามของประโยคที่ว่า และเป็นทางนำ และข่าวดี อรรถาธิบายว่าในอายะห์ก่อนหน้านี้ พวกยิวได้ถูกเตือนถึงผลที่จะตามมาจากความคิดของพวกเขาที่มีต่อกุรอานและภารกิจของท่านนบี ในส่วนนี้ของอายะห์กุรอาน พวกยิวได้ถูกแนะนำให้พิจารณากุรอานในอีกมุมมองหนึ่ง เนื่องจากกุรอานได้แสดงทางนำที่ถูกต้องและนำข่าวดีมายังบรรดาผู้ศรัทธา ดังนั้นจึงเป็นการโง่ที่จะไปคัดค้านและปฏิเสธกุรอาน เพราะพวกเขาจะมิได้ทำร้ายใครนอกจากตัวของพวกเขาเอง โดยการทำลายโอกาสที่พวกเขาจะได้รับความสำเร็จที่แท้จริง ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขายอมรับและปฏิบัติตามกุรอาน จบอายะที่ เก้าสิบเจ็ด ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสอง ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ